ดิน แห่งไหนโชคดีเท่าเรา หุบเขา กันดารเพียงใดพอไป ถึง กอบรวมดินและแห้งเหล่านั้นให้เป็นหนึ่ง ติดตรึงด้วยพลังแห่งภูมิพล รวมใจปลูกพื้นดินปลูกดอกดาวเรืองทั่วทั้งเมืองให้เหลืองทองส่งพ่อไป พ่อคือเทวดาที่ลงมาเดินดินเปลี่ยนแผ่นดิน แห้งแล้งให้มีชีวา พ่อคือเทวดา ถึงเวลากลับสู่ฟ้า และเมื่อพ่อมองลงมา จะเห็นดาวเรืองงดงามจากแผ่นดิน
เราจะเชิญชวนประชาชนนะครับ เข้ามาดู ต้นดาวเรืองนะครับ ซึ่งผมขอเน้นย้ำนิดนึงว่าจุดประสงค์ที่เราสร้างทุ่งดาวเรืองรวมใจภักดิ์ขึ้นมานี่ ไม่ใช่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์
ถ้าเราไม่ได้มีโอกาสทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยประสบผลสำเร็จเนี่ยก็ถือว่าเป็นโครงการที่ ทุกๆคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการที่จะทำให้ ทั้งหมด ในเรื่องของ การที่เรา จะร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ย ประสบความสำเร็จ
ผมเดชาวัต อุปทินเกตุ เจ้าของสวนทองอยู่ดาวเรืองนะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งในงานครั้งนี้นะครับ ก็สัญญาว่าจะดูแลสวนทุ่งแห่งนี้ ให้ดีที่สุด เท่าประสบการณ์ที่ผมได้ประสบการณ์มานะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับ Saisawan Khayanying ชุดพิเศษข้าพระบาท เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะ วันนี้เราเปิดรายการกันด้วยบทเพลงที่ประพันธ์ขึ้นในโอกาสพิเศษ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระองค์ท่าน และเนื่องในโอกาสที่ทางกองพลที่ 1 รักษาพระองค์ ร่วมกับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรีคณะศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้รุ่น 63 ภายใต้การสนับสนุนของบริษัท Success More Being จำกัด เปิดแถลงข่าวโครงการทุ่งดาวเรืองรวมใจภักดิ์ซึ่งก็เป็นโครงการที่จะเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าทั่วทั้งประเทศ ในฐานะพระสกนิกรใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่านมาปลูกดอกดาวเรืองสร้างประวัติศาสตร์ เป็นผืนดอกดาวเรืองสีเหลืองอร่าม ทั้งที่พื้นที่นำร่องที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็กระจายไปทุกหัวระแหงในแผ่นดินนี้ทั่วประเทศไทย เนื่องในโอกาสพระราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 ในเดือนตุลาคม 2560 นี้นะคะ เห็นบรรยากาศในการแถลงข่าวไปสั้นๆแล้ว ยังไม่จุใจต้องเชิญข้าพระบาททั้ง 3 ท่าน ที่มีบทบาทสำคัญในโครงการทุ่งดาวเรืองรวมใจภักดิ์มาขยายความกันในรายการของเราในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับข้าพระบาททั้ง 3 ท่านนะคะ ท่านแรกได้แก่พลตรีรังษี กิติญาณทรัพย์ ผู้ทรงคุณวุฒิที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม และที่ปรึกษากองพลที่ 1 รักษาพระองค์ค่ะ ท่านที่2นายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์นะคะ เป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท Success More Being จำกัดผู้สนับสนุนโครงการนี้ และคุณเดชาวัต อุปทินเกตุ ที่ปรึกษาและดูแลการปลูกดอกดาวเรือง โครงการทุ่งดาวเรืองรวมใจภักดิ์ค่ะ สวัสดีทั้ง 3 ท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่สละเวลามา
ครับครับสวัสดี ครับ
เชิญชวนประชาชน แล้วก็มาอธิบายว่าโครงการนี้รายละเอียดเป็นอย่างไร
ครับ
เริ่มต้นที่ท่านรังสีก่อนเลยค่ะ แนวคิดที่มาของโครงการนี้มายังไงคะ
ก่อนอื่นผมจะขอกล่าวชื่อโครงการเป็นทางการก่อนนะครับว่าเราใช้ชื่อว่าโครงการปลูกต้นดาวเรือง
ค่ะ
เพื่อถวายเป็นราชสักการะเนื่องในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งในโครงการนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดทุ่งดาวเรืองรวมใจภักดิ์นะครับซึ่งจะทำการปลูกต้นดาวเรืองจำนวน
ค่ะ ค่ะ
450,000 ต้น นะครับซึ่งการปลูกนี่เราจะเริ่มจากการเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งการเพาะเมล็ดเนี่ยจะหมายถึงความมุ่งมั่นความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับและแสดงถึงความจงรักภักดีกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครับ
ค่ะ มีความหมายอยู่ในนั้นมากมายกว่าจะมาเป็นผลลัพธ์ที่เรากำลังจะได้เห็นในเดือนตุลาคมนี้นะคะ
ครับ
ทำไมถึงเป็นดอกดาวเรืองคะ
เพราะดอกดาวเรืองเนี่ยเป็นสีประจำพระองค์ครับเพราะท่านประสูติในวันจันทร์นะครับซึ่งเป็นสีเหลืองเพราะนั้นทางรัฐบาลเนี่ยโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้สั่งการมาทางกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ว่าให้เชิญชวนประชาชนนะครับปลูกต้นดาวเรือง เพื่อใช้ในประกอบเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีถวายพระเพลิง นะครับให้ประดับตามที่บ้านหรือสถานที่ราชการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับทางกองพลที่ 1รักษาพระองค์เนี่ยจึงมีความคิดว่าเมื่อเป็นนโยบายของรัฐบาลและกองพลที่ 1รักษาพระองค์เนี่ยเป็นกองพลเป็นทหารราชวัลลภนะครับซึ่งได้ถวายความปลอดภัยกับพระบรมวงศานุวงศ์นะครับจึง มีความคิดว่าเราควรที่จะทำโดยการรวมการเพื่อที่จะสร้างให้เป็นทุ่งประวัติศาสตร์เพื่อให้ คนไทยทั้งประเทศได้เห็นว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงมีบุญคุณต่อประสงค์นิกรชาวไทยมากแค่ไหนนะครับ
แต่ว่าคือจากดำริของท่านนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้บ่งบอกว่าจะต้องปลูกที่ไหนอย่างไรเพียงแต่เชิญชวนกว้างๆว่าใครจะปลูกหรือหน่วยงานหรือส่วนบุคคลประชาชนก็ปลูกกันได้แต่ว่าทางกองพลที่
ครับ
1รักษาพระองค์ทำไมถึงเลือกที่จะปลูกเป็นพื้นที่ผืนใหญ่ขนาดนั้นและทำไมเลือกที่กาญจนบุรีคะ
อันดับแรกคือที่ดินกาญจนบุรีเนี่ยเป็นที่ดินที่กองพลที่ 1ได้รับ ความ ผิดชอบในการดูแลเพราะเป็นที่ดินราชพัสดุ
ค่ะ
นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยที่ดินแปลงนี้เราก็มีแผนที่เราจะปลูกป่าทดแทนนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นเรามีเนื้อที่ประมาณ50ไร่ซึ่งเราคำนวณแล้วว่าเราใช้ปริมาณ 450,000 ต้นเนี่ยพอเพียงครับเพราะเราปลูกใส่ถุงดำเพราะการที่เราปลูกใส่ถุงดำเนี่ยก็คือว่าเราต้องการย้ายต้นดาวเรืองนี้เมื่อออกดอกเต็มที่มาประดับตามสถานที่ราชการสำคัญนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วที่สำคัญก็ที่ผมเรียนมาแล้วว่าทางกองพลที่1เนี่ยเป็นกองพลทหารรักษาพระองค์เพราะนั้นเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยสำนึกในพระกรุณาธิคุณผมได้นำเรียนเรื่องนี้กับทางพลตรีณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะครับซึ่งเป็นผู้บัญชาการว่าเราควรในฐานะที่เราเป็นทหารรักษาพระองค์เราควรจะทำอะไรที่แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยมีความคิดว่าที่ดินเรามีอยู่แล้วนะครับก็เลย คำนวณกับทาง Success More บริษัท Success More Being ว่าเราจะใช้ ทุนในการปลูกซึ่งบริษัท Success More Being เนี่ยก็ได้ให้การสนับสนุนทั้งหมดนะครับในสิ่งที่
ค่ะ
ทั้งเมล็ดพันธุ์นะครับทั้งกระบะเพาะทั้งถุงดำ และรวมทั้งผมต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยนายกรังสรรค์ท่านมอบให้อีก 200,000 นะครับทาง Success More ให้ 250,000 ก็ทั้งหมดเป็น 450,000 ก็ดำเนินการตามแผนได้ครับ
ก็สามารถดำเนินการตามแผนได้ ณเบื้องต้นตอนนี้ค่ะนี่ก็คือวัตถุประสงค์ที่มาความสำคัญของโครงการปลูกต้นดาวเรืองถวายเป็นพระราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่กาญจนบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ของกองพลที่ 1รักษาพระองค์นะคะแล้วก็ มีความหมายความสำคัญอย่างไรได้ทราบไปแล้วแต่ว่าทางผู้สนับสนุนเข้ามายังไงคะคุณหมอคะ
ครับ คือครั้งแรกที่ได้รับการติดต่อจากท่านพลตรีรังษี กิติญาณทรัพย์เนี่ยซัสมอนรู้สึกโอ้โหเป็นโครงการที่มีคุณค่าและมีความหมายอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนไทย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง การปลูกต้นดาวเรืองในปริมาณที่มากแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าต้องมีค่าใช้จ่ายที่ไม่น้อย
ค่ะ ค่ะ
ถ้า Success More พอรู้เนี่ยข้อมูลตรงนี้ปั๊บ Success More โอ้โหยินดีนะครับและมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งในการที่จะมีส่วนร่วมกับโครงการที่ถือว่าเป็นโครงการประวัติศาสตร์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการ
กิจกรรมที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยด้วยนะคะค่ะ
ครับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนถูกต้องครับและการที่ ปลูกต้นดาวเรือง 450,000 ต้นเนี่ย ถือว่าต้องใช้พื้นที่ในปริมาณที่เยอะ และกองพลที่ 1 รักษาพระองค์เนี่ยมีพื้นที่อย่างนี้อยู่เนี่ย
ค่ะ
ดังนั้น Success More เนี่ยเราแค่สนับสนุนงบประมาณเนี่ยถือว่าเราทำหน้าที่เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ร่วมกันถวายเป็นพระราชกุศล
ใช่ครับเพราะว่าทุกๆฝ่ายเนี่ยคิดว่าต้องมีส่วนร่วมร่วมแรงร่วมใจกัน ดังนั้นสิ่งที่ Success More สนับสนุนก็คือในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ถาดเพาะชำแล้วก็ถุงดำตลอดจนยาฆ่าแมลง แล้วก็ปุ๋ยในการที่ช่วยทำให้ดอกดาวเรืองเนี่ย เป็นดอกที่มีความสมบูรณ์ ดอกขนาดใหญ่ และดอกต้องบานสะพรั่งในช่วงของเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ และการทำโปรเจกต์แบบนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้คนไทยทุกคนเนี่ยถ้ามีส่วนร่วมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์ในหลวงรัชกาลที่
ค่ะ
9 เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อคนไทยทุกๆคน
ค่ะ
ดังนั้นบริษัท Success More ก็ มองถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โหมาถึงวันนี้เราภาคภูมิใจและยังต้องมีสิ่งที่ต้องทำเตรียมแผนการต่างๆ ในการทำให้งานนี้ โครงการทุ่งดาวเรืองรวมใจภักดิ์นี้ประสบความสำเร็จให้ได้
ค่ะ
นะครับ
ก็เลยอาสากันมาร่วมกันระดมสมองวางแผนกันมาตั้งแต่ต้น
ใช่ครับ วางแผนงานประชุมกันหลายต่อหลายครั้งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา
ถือว่ามีบุญนะคะคุณหมอนะ
ครับ
ได้ร่วมกันทำงานครั้งประวัติศาสตร์ถวายแด่พระองค์ท่านแบบนี้นะคะทางคุณเดชาวัฒน์ล่ะคะ
ใช่ครับ
ครับ
เบื้องต้นก็คือคุณเดชาวัฒน์ก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่
ครับ
แล้วก็ทำสวนดอกดาวเรืองอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะสวนทองอยู่
ทองอยู่ดาวเรือง
ดาวเรืองอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ปลูกต้นดาวเรืองมากี่ปีแล้วคะ
ก็ประมาณ3ปีครับ
ประมาณ3ปีแปลว่ามีประสบการณ์แล้วล่ะ
ครับ ครับ
ก็รู้แล้วว่าจะต้องมีวิธีการปลูกอย่างไรดูแลต้นอย่างไรเข้ามาร่วมโครงการนี้ได้อย่างไรคะ
ครับ ก็มีผู้ใหญ่ติดต่อมานะฮะก็
ค่ะ
คงเป็นทาง ซัสมอกับท่านรังสีที่ให้คนติดต่อผมมา
ค่ะ คือคงหากันอยู่ว่าจะหาเกษตรกรที่ปลูก
ครับ
ครับ
ดอกดาวเรืองยังไงที่ปลูกดาวเรืองตรงโดยตรงใช่ไหมคะนั่นสิ
ครับใช่ครับ ถูกครับถูกครับ
Success More ติดต่อไป เพราะว่าอยากได้ผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการปลูกดอกดาวเรือง ที่มีความรู้ความเข้าใจ และปลูกดอกดาวเรืองเป็นเชิงพาณิชย์อยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะเตรียมแผนงานว่าเอ๊ะจะปลูกดาวเรืองและให้บานสะพรั่งพอดีในช่วงเดือนตุลาเนี่ยต้องทำอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ต้องมาช่วยกันวางแผนตั้งแต่ต้น
ใช่ครับแล้วคุณเดชาวัฒน์มีความเชี่ยวชาญ
พอติดต่อมาปุ๊บเป็นไงคะ คุณเดชาวัฒน์เป็น
ก็ เป็นเรื่องที่ แบบ
เกินฝันเลยนะค่ะ
รับปากทันทีเลย
รับปากทันทีเลยค่ะ
คือในใจของเราเนี่ยคือเรามีพระองค์เป็นพ่อ องค์เดียวกันอยู่แล้ว
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าชาวไทยทุกคน หรือว่าจะเป็นชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศหรือที่ไหน ทุกที่ของโลกนี้นะครับณวันนี้นะผมคิดว่าทุกคนอยากจะทำเพื่อพระองค์ท่าน
ค่ะ
ซึ่งสิ่งนี้มันอยู่ในใจเราอยู่แล้ว
ค่ะ
พอได้มีโอกาสที่จะเข้ามาร่วม ในแปลงนี้ รับปากทันที
ค่ะ
เดินทางมาทันที
ค่ะ
ครับแล้วก็ พอได้เข้าร่วมประชุมกับท่านรังสีก็ ยิ่งรู้สึกอีกว่า ถึงแม้ว่ายังไง การเดินทางมาครั้งนี้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้
ค่ะ
ภูมิใจ
ภูมิใจมากทีนี้หนิงถามเป็นเชิงความรู้นิดนึงที่สวนทองอยู่ดาวเรืองเนี่ยมีกี่ไร่
ครับ ของผม จะหมุนเวียนเราจะปลูกประมาณ
ค่ะ
5-10 ไร่แต่เราไม่ได้ปลูกทีเดียว
5-10 ไร่ ค่ะ
ไม่ได้ปลูกทีเดียวเราจะปลูกเป็นรุ่น
ค่ะ
รุ่นละ2 ไร่ 3 ไร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเพราะว่าดอกดาวเรืองเป็นดอกที่โตเร็ว
ใช่ครับ
แล้วก็มีวงรอบมีวัฏจักรที่สามารถตัดขายได้แล้วก็ปลูกใหม่ได้ขึ้นอย่างนี้ตลอดทั้งปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำให้ได้ผลผลิตมีรายได้ตลอดทั้งปี
ทั้งปี
ทีนี้ 5-10 ไร่พอได้รับ ดำรินี้ว่าจะต้องไปทำต้อง50 ไร่ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่จังหวัดกาญจนบุรีพอเทียบแล้วฟังโจทย์แล้วยากไหมคะ
เรียนอย่างนี้ครับตอนแรกเลยพอผมได้รับโจทย์อย่างนี้ปั๊บคือเผอิญว่าที่ภาคอีสาน ก็เป็นที่ที่ค่อนข้าง แหล่งน้ำเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้หาง่าย คือเราก็ต้องแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำพอสมควรในภาคอีสาน
อืม ค่ะ
พอผมรู้ว่ามีที่ถึง50 ไร่ แล้วก็วันนั้นได้เข้าประชุมกับท่านรังสี
ค่ะ
ได้ดูพื้นที่ปั๊บ ผมรู้เลยว่า ถ้าเราคิดว่าเรามีพื้นที่50 ไร่มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
ค่ะ
การจัดการน้ำบริหารน้ำ
ค่ะ
จะ
โจทย์ใหญ่เลย
รู้สึกว่าโจทย์ใหญ่มาก
ค่ะค่ะ
ผมก็ เรียนท่านรังสีเลยว่า เราต้อง แบ่งให้เป็นแปลงเล็กๆพอแบ่งเป็นแปลงเล็กๆปั๊บเนี่ยแล้วเรามีน้ำสำรองใช้แต่ละแปลงแต่ละแปลง
อืม
เรื่องใหญ่ๆที่เรากังวลมันจะหายไป
อ๋อค่ะ
เพราะเรามีแปลงเล็กๆหลายหลายแปลงอยู่ในแปลงใหญ่นั้น
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมจะเห็นภาพแปลงเป็นภาพกราฟิกที่อยู่ในจอนะคะอยากให้ท่านรังสีช่วยอธิบายมันมีเลข9อยู่ในนั้นด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้ท่านอธิบายให้ประชาชนทราบ
ครับ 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 ครับผม
ค่ะ
จะอธิบายนิดนึงครับบริเวณทุ่งดาวเรืองรวมใจภักดิ์เนี่ยครับ
ค่ะ
จะมีพื้นที่50ไร่นะครับเลข9ที่เห็นเนี่ยเราจะประดับด้วยดอกดาวเรืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ความยาวของเลข9เนี่ยวัดแล้วเนี่ย110 เมตรนะครับจากหัวถึงหางเนี่ยครับ
โอ้โหค่ะ
แล้วในส่วนหางเนี่ยเราจะทำเป็นซุ้มเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะมีอยู่9ซุ้มนะครับซึ่งเราได้ชื่อมาหมดแล้วนะครับก็คือ1ทัศถิตในดวงใจ2รวมใจภักดิ์ 3 ขอเป็นข้ารองบาท 4 เย็นศีละเพราะพระบริบาล 5 กษัตริย์นักพัฒนา 6 ศาสตร์พระราชา 7 เศรษฐกิจพอเพียง 8 อัครศิลปิน 9 ภัทรมหาราชนะครับ แล้วก็จะมีพระราชประวัติของพระองค์ท่านอยู่ในซุ้มเทิดพระเกียรตินี้ตั้งแต่ พระราชสมภพนะครับณเมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์จนถึงวันที่ 13 ตุลานะครับที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมขอเชิญชวนนะครับประชาชนนะครับ ให้มาช่วยร่วมกันนะครับ ซึ่งกำหนดการของผมเนี่ยมีแล้วนะครับ 2-6 สิงหาคม เราจะเริ่มเพาะต้นดาวเรืองนะฮะจำนวน 450,000 ต้นนะครับ วันที่ 17-21 สิงหาคมนะครับ เราจะเอาต้นกล้าที่ได้จากการเพาะเนี่ยลงถุงดำนะครับ วันที่ 24-28 สิงหาคมเนี่ยเราจะทำการเด็ดยอดนะครับ แล้ววันที่ 6-20 ตุลาเนี่ยผมจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปมาชมทุ่งประวัติศาสตร์ ดาวเรืองรวมใจภักดิ์นะครับ 21 ตุลาคมเป็นต้นไปเราจะเริ่มนำต้นดาวเรืองทั้งหมดออกมาประดับตามสถานที่ราชการทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ค่ะ
คือที่ต้องซอยเป็นแปลงย่อยผมขออธิบายนิดนึงคือเรื่องระบบจัดการน้ำ
ค่ะ
นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยหนักใจมากเรื่องแผนระบบจัดการน้ำแต่ก็แปลกนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ผมทำโครงการนี้เริ่มเนี่ยครั้งแรกเนี่ยทุกอย่างเนี่ยราบรื่นหมดมีปัญหาอะไรมีคนมาช่วยแก้
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยระบบจัดการน้ำเนี่ยเราต้องการหัวน้ำหยด 450,000 หัว เพราะต้องหยดตามแต่ละต้น
ค่ะ
แล้วก็ต้องต่อท่อมา ซึ่งผมก็ไม่มีงบประมาณตรงนี้ ผมยอมรับตรงๆเลย เราไม่ได้คิดตรงนี้ไว้
ค่ะ
ผมก็ดำเนินการติดต่อกับ ผู้ที่ผลิตท่อน้ำเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งบริษัทกนกโปรดักต์นะครับ โดยคุณพลกิจเนี่ย เมื่อวานนี้มาประชุมกับผม ผมก็ถามท่านตรงๆว่า คุณชัยโยเขาชื่อเล่นชื่อชัยโยบอกคุณชัยโยคุณชัยโยจะช่วยผมได้ขนาดไหน เขาตอบว่าสั้นๆเลยว่า ผมช่วยท่านหมดเลย
450,000 หัวน้ำหยด
ครับ รวมทั้งท่อด้วยนะครับ เป็นเงินประมาณ 800,000 กว่าบาท
โอ้โฮค่ะ
ท่านให้หมดเลย แล้ว
คือขอให้เอ่ยปากผู้สนับสนุนรอที่จะร่วมถวายงานกัน
ถูกฮะ ครับ หรืออย่างเมล็ดพันธุ์เนี่ย ผมขอทาง Success More Being ตอนแรก Success More Being บอกให้
ค่ะ
30,000 ตอนหลัง Success More Being บอกเอานั้น 250,000 เลย
ค่ะ
หรือจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
ค่ะ
ตอนแรกก็ท่านนายกรังสรรค์บอกว่า ยังไม่มีงบ เดี๋ยวผมไม่รู้จะหาทันป่ะ สุดท้ายท่านให้ผมมา 200,000 พร้อมถาดเพาะพร้อมถุงดำทั้งหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมจะบอกเลยว่าด้วยพระบารมีของรัชกาลที่
ค่ะ
9 เนี่ย เพราะว่าด้วยบารมีผมกับผู้จัดการกองพลคงทำไม่ได้
ค่ะ
นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ
ค่ะนี่เป็นเพราะพระบารมีของพระองค์ท่านที่ทำให้เมื่อมีโอกาสดีๆที่เราจะสามารถมาร่วมแรงร่วมใจน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านและตอบแทน
ครับ
พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านได้แม้เพียงเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่ขนาดไหนทุกคนมีกำลังเท่าไหร่ก็มาช่วยกันอย่างเต็มที่พักกันสักครู่นะคะที่เหลือที่อยากจะฟังต่อคือว่าแล้วคนที่ไม่ได้ไปที่เมืองกาญจน์คนที่อยากจะปลูกดอกดาวเรืองด้วยจะมีเกร็ดความรู้อะไรที่ท่านจะกลายเป็นหนึ่งในผู้ที่ร่วมกันสร้างทุ่งดาวเรืองให้เหลืองอร่ามทั่วทั้งแผ่นดินสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับ saisawan Khayanying ชุดพิเศษข้าพระบาทนะคะ การที่จะปลูกดอกดาวเรืองให้บานเหลืองอร่ามให้ตรงกับช่วงวันเวลาของพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นเรื่องที่ต้องวางแผน และก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้องค์ความรู้มากมายนะคะ พื้นที่หลักๆของทางกองพลที่ 1 รักษาพระองค์ที่จังหวัดกาญจนบุรีก็เป็นพื้นที่หนึ่ง แล้วตอนนี้ก็มีการปรับความคืบหน้าพร้อมที่จะปลูกกันแล้วเนี่ยนะคะ ท่านรังสีกับคุณหมอช่วยอธิบายหน่อยค่ะล่าสุดตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว พื้นที่ก็ต้องไปปรับแล้ว
ครับที่ผมไปลงดูพื้นที่ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ขณะนี้ เราทำการปรับพื้นที่เนี่ยได้ไปแล้ว 95%
โอ้ค่ะ
นะครับสำหรับทุ่งดาวเรืองรวมใจภักดิ์นะครับ
ค่ะ
รวมทั้งสถานที่ที่จะรับผู้คนที่จะเข้ามาชมหรือมาช่วยกันปลูกเนี่ยผมกะว่าจอดรถได้ประมาณ 1,000 คัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้ความพร้อมทั้งหมดเนี่ยผมได้กำหนดแล้วว่าจะต้องให้เสร็จสิ้นภายในสิ้นสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะก็เตรียมให้เรียบร้อยเนิ่นๆเลย
ครับเพราะในวันที่ 2 สิงหาเนี่ยจะเป็นวันแรกที่เราจะเปิดตัวทุ่งดาวเรืองรวมใจภักดิ์ เพราะเนื่องจากการเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับ
ค่ะแปลว่า2สิงหาไปเพาะเมล็ดพันธุ์ซุ้มนิทรรศการอะไรต่างๆก็เสร็จ หรือยังคะ
ซุ้มเทศกาลนี้เราจะเริ่มทำช่วงเดือนสิงหาไปปลายสิงหาครับ
อ๋อค่ะก็เป็นระยะระยะไปแต่ว่า2สิงหาที่ทุกคนจะไปกันเนี่ยไปปลูกก่อนไปเพาะเมล็ดก่อนค่ะค่ะในส่วนของการเตรียมเมล็ดเตรียมพื้นที่อื่นๆแล้วก็เตรียมขั้นตอนในการวางแผนยังไงต่อคะคุณหมอ
ครับ ครับ
ครับคือในช่วงนี้ก็เตรียมการในเรื่องของการที่จะเตรียมเมล็ดพันธุ์แล้วก็ถาดเพาะให้มีจำนวนที่พอเพียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเริ่มทำการเพาะในวันที่2นะครับก็จะเพาะอยู่หลายวันด้วยกันในการที่จะเอาเมล็ดเนี่ยไปลงในถาดเพาะก่อนนะครับซึ่งคุณเดชาวัฒน์ก็จะเป็นคนที่รับผิดชอบในตรงส่วนนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ต้องมีการย้ายของเมล็ด พันธุ์ที่ค่อยๆเติบโตเพิ่มมากขึ้นแล้วกลายเป็นต้นกล้าแล้วก็ต้องย้ายไปอยู่ในถุงดำถูกต้อง
จากถาดเพาะขึ้นมาได้ระยะหนึ่งย้ายจากถาดเพาะไปอยู่ถุงดำ
เป็นต้นกล้าไปอยู่ในถุงดำซึ่งถุงดำแต่ละถุงเนี่ย เราก็จะมีนะครับการเขียนชื่อถ้าใครที่ไปปลูกด้วยตัวเองสามารถที่จะเขียนชื่อของตัวเองลงไปในถุงดำนั้นได้
ค่ะ
นะครับแล้วหลังจากที่มีการเพาะต้นกล้านะครับเติบโตเพิ่มมากขึ้นก็จะต้องมีช่วงหนึ่งที่จะต้องมีการเด็ดยอดนะครับซึ่งอาจจะเป็นช่วงวันที่
ค่ะ
24 นะครับของเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆปล่อยให้ต้นดาวเรืองเติบโตเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งคุณเดชาวัฒน์อาจจะมีส่วนที่เพิ่มเติมในรายละเอียดตรงนี้
ค่ะ
ครับ ก็ในส่วนพื้นที่ตอนนี้ <coughs> เมื่อวานนะครับก็ได้เริ่มขึ้นเรือนเพาะชำ หลังแรกแล้วได้ขึ้นหลังคา
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วก็กางมุ้งเรียบร้อย
ทั้งหมดมันต้องมีกี่หลังคะคุณกิม
ของเราเตรียมเรือนเพาะชำ ทางกองพลที่1 5หลังเรือนเพาะชำด้วยกัน
5 หลังเรือนเพาะชำเพราะว่าคือเพาะชำช่วงแรกคือเป็นแค่ถาดเพาะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะถาดเพาะที่จะต้องกันแดดกันตรงนั้น
ครับ กันฝน
กันฝนกันแดด
แล้วก็ กัน แมลงต่างๆที่จะเข้าไปทำลายต้นกล้า
อ๋อค่ะ พื้นที่อื่นๆที่จะต้องดูแลเรื่องแมลงเรื่องอะไรต่างๆนี่ทำยังไงคะเรียบร้อยหมดแล้ว
ก็
ไม่มีข้อกังวล
ตอนนี้ พื้นที่ตรงส่วนของเรือนเพาะชำก็ ป้องกันแมลงด้วยตัวมุ้งฮะก็เหมือนลำเรือนเพาะชำทั่วไปที่เราทำแต่ทีนี้ว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
ในแนวนโยบายก็คือยึดหลัก เกษตรพอเพียง
ค่ะ
ทุกอย่างเราทำ ในงบประมาณที่
จำกัดประหยัดด้วย
ชาวบ้าน แล้วก็เกษตรทุกๆคนสามารถทำได้
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะแล้วอย่างที่ท่านรังสีอธิบายไปถึงขั้นตอนต่างๆแล้วก็ฟังคุณหมอฟังคุณกิมเนี่ย
ครับ
เท่ากับว่าเราสามารถไปเมืองกาญไปร่วมกับทุ่งดาวเรืองรวมใจภักดิ์ได้หลายรอบเลยคะท่านรังสี
ใช่ครับก็
ค่ะ ไม่ใช่แค่ 2-5 สิงหานี่คือแค่ไปเพาะเมล็ด
ครับ ถูกต้องครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยสมมติอย่างหนิงไปแล้วหนิงก็เขียนถุงของตัวเองไว้ใช่ไหมคะ
ครับก็อยากไปดู
แล้วก็อยากจะไปดู
ว่าต้นที่เราเพาะโตแค่ไหน
ก็ไปเป็นระยะระยะ
ได้ครับ
ค่ะทั้งหมด4ครั้ง 3-4 ครั้งด้วยกัน
4 ครั้งครับก็มีเพาะต้นนะครับเพาะต้นดาวเรืองเสร็จเราก็เอาต้นกล้าใส่ถุง
ค่ะ
ต้นกล้าใส่ถุงแล้วก็เด็ดยอด
ค่ะ
คราวนี้เด็ดยอดเนี่ยต้องมี2ครั้ง
ค่ะ
ทั้งหมดถ้าไปจริงก็4ครั้งแล้วรวมไปดูด้วยเดือนตุลาก็เป็น5ครั้ง
ค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ก็คือกำหนดการที่ประชาชนจะสามารถไปร่วมได้นะคะในพื้นที่ของกองพลที่1รักษาพระองค์ที่จังหวัดกาญจนบุรีอยู่ในอำเภอเมืองเลย
อยู่ที่หมู่5นะครับตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับการไปเนี่ยถ้าไปเส้นสายบ้านโป่งราชบุรีนะครับถึงแยกวังสารพีตรงไป นะถึงแยกวังสารพีวิ่งตรงไปจะเห็นวัดหัวนาอยู่ด้านขวานะครับเข้าไปทางวัดหัวนาครับ แต่ถ้ามาทางพนมทวนเนี่ยถึงแยกวังสารพีให้เลี้ยวขวา นะครับถ้าบ้านโป่งราชบุรีให้ตรงครับก็จะยึด วัดหัวนาเป็นหลักแล้ววิ่งตรงเข้าไปขณะนี้ผมสั่งให้อบต.แก่งเซียนทำป้ายบอกทางตั้งแต่แยกวังสารพีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นขอแนะนำอย่างนี้นิดหนึ่งนะฮะว่าดาวเรืองจะมี2ชนิดนะครับ
ค่ะ
ชนิดที่ลงแปลงและตัดดอกขายกับชนิดที่ ลงถุง
ค่ะ
เป็นลงกระถางนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าไม้ประดับ
อืม
ซึ่งชนิดนี้คือชนิดที่เราปลูก 450,000 ต้นนี้
ค่ะ
นะฮะ คือเมล็ดพันธุ์เวลาที่ไปซื้อนะครับ
สมมุติเราอยากจะปลูกเองที่บ้านไปซื้อเมล็ดพันธุ์ให้บอกว่าซื้อเมล็ดพันธุ์ดอกดาวเรืองประเภทที่ปลูกเป็นไม้ประดับ
ครับ ใช่ครับ
มันจะได้ไม่โตมากอย่างนั้นใช่ไหมคะไม่ได้ลงดินถ้าลงดินจะเป็นดาวเรืองที่
ครับ ใช่ครับ ตัดดอก
ลำสูงๆลำต้นสูงๆค่ะ
แต่ในกรณีที่ไปปลูกลงดินหน้าบ้านเลย ก็ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์แบบลงดินนะครับ
สุดแท้แต่ว่าท่านอยากจะปลูกแบบไหน
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้ววิธีการปลูกก็ไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากครับไม่ยาก
ค่ะค่ะ
ขอให้เอาใจเราเข้าไปในนั้นครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากจะให้ทั้ง3ท่านได้กล่าว ถึง พระมหากรุณาธิคุณหรือว่าสิ่งที่ทุกๆท่านได้น้อมนำในหลวงรัชกาลที่9มาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนะคะอยากจะทางคุณหมอกับคุณกิมก่อนแล้วเดี๋ยวปิดท้ายด้วยท่านรังสีนะคะเชิญคุณหมอค่ะ
ครับ
ครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยถือว่าเป็นค่าในพระองค์ท่านที่ ทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสเนี่ยเข้าเรียนนะที่โรงเรียนแพทย์ศิริราช
ค่ะ
ทำให้วันนี้เนี่ยได้มีส่วนในการที่ช่วยเหลือนะครับคนป่วย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการที่รับราชการเป็นแพทย์อยู่ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากพระองค์ท่านอย่างยิ่งเลยนะก็คือการที่เราต้องรู้จักเนี่ยดูแลตัวของเราเองนะครับให้ดีพอแล้วเราก็สามารถที่จะดูแลคนอื่นได้เพิ่มมากขึ้นและวิชาชีพแพทย์เป็นวิชาชีพที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะครับนี่คือสิ่งที่ รู้สึก สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ คุณเดชวัฒน์ค่ะ
ครับ สำหรับผมนะครับเกษตรที่บุรีรัมย์นะครับ ผม ไม่ได้รู้สึก แตกต่างเลยเพราะว่าเรามีพระองค์ท่านเป็นพ่อองค์เดียวกัน วันนี้ผมได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เราก็เป็นลูกคนหนึ่งที่อยากจะทำ สำหรับพระองค์ท่าน ครับผมคิดว่า ทุกๆท่านคงมีความรู้สึก เหมือนกัน ทั้งประเทศ
ค่ะแต่ว่าคุณเดชาวัฒน์มีโอกาสที่มาทำงานตรงนี้ก็จะ
ครับ
ทำอย่างสุดชีวิตว่าอย่างนั้นเถอะ
อย่างสุดชีวิต
ค่ะ
เรียนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ผมคิดว่า ผมอาจจะไม่ใช่ เกษตรที่ทำดาวเรืองดีที่สุดแต่ผม มีโอกาสทำตรงนี้ผมเข้าใจว่าในประเทศไทยก็มีคนที่ทำดาวเรืองได้ดีเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่โอกาสและจังหวะที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ผมก็จะขอเป็นตัวแทน กับ ทุกๆพี่น้อง ทำเพื่อพระองค์ท่านและอยากเชิญชวน พี่น้อง ทุกๆคน ได้ทำแสดงออกมาเพื่อพระองค์ท่าน
ค่ะ ค่ะท่านพลตรีรังสีค่ะ
ว่านั้น ครับ
ครับจากพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะฮะในการครองราชย์70 ปีเนี่ยเป็นสิ่งที่ประจักษ์กับคนไทยทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัตินะครับไม่ว่าจะเป็นความยากจนนะฮะหรือความทุกข์ร้อนของอาณาประชาราษฎร์ทั้งหลายเนี่ยพระองค์ท่านไปทุกที่นะครับซึ่งเราเห็นทั้งข่าวนะครับหรือสารคดีต่างๆเพราะนั้น ผมเชิญชวนนะครับคนไทยที่เป็นประสบนิกรของพระองค์ท่านนะครับ ในวันที่ 2 สิงหาคมถ้าท่านไปได้นะครับไปที่เมืองกาญนะครับ ไปร่วมกันรวมใจภักดิ์นะครับแสดงถึงความจงรักภักดีนะครับและสำนึกในมหากรุณาธิคุณร่วมกันสร้างทุ่งประวัติศาสตร์นี้นะครับเพราะผมเชื่อว่าในชีวิตนี้เรามีโอกาสครั้งนี้ ครั้งเดียวนะครับ ผมเชิญชวนเลยครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะที่มา
ครับ
ครับ
อธิบายให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการปลูกดอกดาวเรืองถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เนื่องในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในเดือนตุลาคมนี้ขั้นตอนต่างๆความสำคัญต่างๆและพวกเราทุกคนจะมีส่วนร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีถวายแด่พระองค์ท่านอย่างไรทั้ง3ท่านได้อธิบายไปหมดแล้วเหลือเพียงการเตรียมความพร้อมเตรียมใจของพวกเรานี่แหละค่ะที่จะช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์นี้ให้พระองค์ท่าน ได้สบายพระราชฤทัยอยู่บนสวงสวรรค์นะคะวันนี้ข้าพระบาทและ ทั้ง3ท่านลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ